ในยุคที่ความสามารถด้านอาวุธยุทธมีบทบาทมากยิ่งขึ้นต่อสมดุลทางภูมิรัฐศาสตร์ของโลกหนึ่งในอาวุธที่ถูกกล่าวถึงอย่างมากคือขีปนาวุธ KH สามสิบสอง ซึ่งเป็นรุ่นปรับปรุงของ KH ยี่สิบสอง อาวุธที่ได้รับการพัฒนาในช่วงสงครามเย็นวันนี้เราจะพาท่านไปทำความรู้จักกับ KH สามสิบสอง อย่างละเอียดตั้งแต่ที่มาที่ไปคุณลักษณะเด่นจุดแข็งจุดอ่อนและบทบาทที่อาจมีต่อภูมิภาคเอเชียและโลก เริ่มต้นที่จุดกำเนิดของ KH สามสิบสอง งานพัฒนาถูกริเริ่มขึ้นเพื่อทดแทน KH ยี่สิบสอง ซึ่งถึงแม้จะมีขีดความสามารถสูงแล้วแต่ก็ถูกวิจารณ์ว่าอาจถูกรบกวนระบบนำวิถี jamming ได้ง่ายตามบันทึกพบว่างานพัฒนาของ KH สามสิบสอง เริ่มตั้งแต่ปลายทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ โดยบริษัท เอ็ม เค บี Rajaker บริษัทราดูก้าเป็นผู้รับผิดชอบหลักซึ่งตั้งอยู่ในรัสเซียกระบวนการพัฒนาไม่ได้ราบรื่นเพราะมีช่วงที่ต้องระงับไปชั่วคราวเนื่องจากเศรษฐกิจของสหภาพโซเวียตในช่วงปลายยุค หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ เอส ต้น หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ เอส ล่มสลายลงจนกระทั่งในปี สองพันแปด โครงการได้รับการเร่งรัดอีกครั้งและมีการทด อบบินในช่วงปลายปี สองพันสิบสาม สุดท้ายในปี สองพันสิบหก KH สามสิบสอง ก็ได้รับการรับเข้าใช้ในกองทัพอากาศรัสเซียอย่างเป็นทางการ เมื่อทราบถึงที่มาแล้วมาดูคุณลักษณะทางเทคนิคของ KH สามสิบสอง กันบ้างตามหลักข้อมูลเปิดเผยพบว่า KH สามสิบสอง มีระยะยิงประมาณ หกร้อยถึงหนึ่งพัน กิโลเมตร ความสูงบินสูงสุดในบางโหมดอาจขึ้นถึงประมาณ สี่หมื่น เมตร ความเร็วสูงสุดอยู่ที่ราวม็อก สามจุดห้า ถึงม็อก สี่จุดหก ประมาณ สี่ สามศูนย์ศูนย์ ถึง ห้า หกร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง องค์ประกอบเหล่านี้ทำให้ KH สามสิบสอง กลายเป็นอาวุธที่ออกแบบมาเพื่อยิงจากระยะไกลโดยที่ฝ่ายป้องกันอากาศอาจมีเวลาตอบสนองน้อยมาก ในด้านระบบนำวิถี KH สามสิบสอง ใช้ระบบนำวิถีแบบเฉื่อย Inertial Navigation System ร่วมกับการใช้ดาวเทียมหรือการแก้ไขวิถีในช่วงท้ายและในช่วงปลายของวิถีจะมีระบบเรดาร์ล็อกเป้าหมาย Active Radar Homing ทำให้สามารถโจมตีเป้าหมายได้แม่นยำขึ้นนอกจากนี้ยังมีการปรับปรุงให้ระบบเรดาร์หัวล็อกสามารถทนต่อการรบกวนทางอิเล็กทรอนิกส์ jamming ได้ดีขึ้นเมื่อเทียบกับรุ่นก่อน อีกจุดที่น่าสนใจคือว่า KH สามสิบสอง มีลักษณะที่คล้ายกับ KH ยี่สิบสอง มากโดยเฉพาะรูปลักษณ์ภายนอกและขนาดของตัวจรวดแต่ว่าได้ปรับลดน้ำหนักหัวรบ Warhead ลงเหลือประมาณ ห้าร้อย กิโลกรัมเพื่อเพิ่มปริมาณเชื้อเพลิงและระยะยิงอันเป็นการแลกเพื่อขยายระยะยิงให้มากขึ้นซึ่งเป็นแนวทางสำคัญของการพัฒนาในยุคใหม่ที่เน้นยิงไกลแต่ยังคงพิสัยกินเป้าได้ เมื่อพิจารณาแพลตฟอร์มในการยิง KH สามสิบสอง ออกแบบให้ติดตั้งกับเครื่องบินทิ้งระเบิดระยะไกลของรัสเซียเช่น Tupolev ที ยู ยี่สิบสอง เอ็ม สาม เอ็ม และรุ่นก่อน ที ยู ยี่สิบสอง เอ็ม สาม ซึ่งเป็นเครื่องบินที่สามารถบินได้สูงและปล่อยขีปนาวุธในจุดที่ปรับระดับความสูงได้ โดยเมื่อปล่อยแล้วจรวดสามารถขึ้นไปยังความสูงชั้นสตราโทสเฟียร์แล้วปล่อยบินไปสู่เป้าหมายได้อย่างรวดเร็วและยากต่อการตรวจจับ ในด้านยุทธศาสตร์ KH สามสิบสอง ถูกออกแบบมาให้โจมตีทั้งเป้าหมายทางทะเล Anti-S H I P และเป้าหมายภาคพื้นดินหรือเรดาร์ Anti-I A D I A T I O N ซึ่งทำให้มีบทบาทสำคัญในโลกยุคสมัยใหม่ โดยเฉพาะเมื่อประชาคมโลกเริ่มคำนึงถึงการป้องกันเรือบรรทุกเครื่องบินและ Carrier Group Carrier Strike Group เป็นเป้าหมายหลักของขีปนาวุธระยะไกลเหล่านี้ อย่างไรก็ดีแม้ KH สามสิบสอง จะมีจุดแข็งหลายประการ แต่ก็มีข้อจำกัดและความท้าทายในทางปฏิบัติอยู่เช่นเดียวกันหนึ่งในนั้นคือการที่แม้จะระบุว่า ยากต่อการถูกสกัด แต่ก็ไม่หมายความว่าเป็นไปไม่ได้ข้อมูลจากยูเครนระบุว่า มีการยิงสกัดขีปนาวุธ KH สามสิบสอง ได้แล้ว อีกทั้งความแม่นยำยังอาจ